ครับเรามาดูการอ่านโน้ตใน Time Signature 2-4 นะครับ เราดูกุญแจซอนก่อนนะครับเสียงซอนอยู่ตรงเส้นที่ 2 เมื่อเสียงซอนอยู่เส้นที่ 2 ก็ต่อไปก็เป็นเสียงลา ช่องถัดไปบน ทีโดเรมีฟาตามลำดับนะครับ ซอนฟามีเร โดตามลำดับนะครับ โน้ตใน Time Signature 2-4 แต่ละห้องจะมีอยู่2จังหวะนับ1 2 1 2 1 2 เลข4ตัวล่าง จะกำหนดให้ตัวดำเท่ากับ1จังหวะ เมื่อตัวดำเท่ากับ1จังหวะตัวขาวก็เป็น2จังหวะ ขบเบ็ด1ชั้น1ตัวก็เป็น1/2ขบเบ็ด2ชั้น ก็1/4 1/4ถ้าโน้ตลักษณะกลุ่มโน้ตแบบนี้ตัวข้างหน้าเป็นขบเบ็ด1ชั้นตัวหลังเป็นขบเบ็ด2ชั้น2ตัว ตัวหน้าจะอ่านในจังหวะเท้าตก อ่านจังหวะตก ยกขึ้นมาจะเป็นตัวที่2และตัวที่3จะเป็น ตก1ตัวยก2ตัวขบเบ็ด1ชั้น2ตัวก็เป็นสลับกันนะครับตกแล้วก็ยก ส่วนขบเบ็ด1ชั้นปะจุดตัวนี้ จังหวะจะเพิ่มขึ้นไปนะครับคือจังหวะจะยาวขึ้นไปอีก เป็น1/2กับ1/4รวมแล้วเป็น3/4ตัวหลังเป็นขบเบ็ด2ชั้นก็จะ อ่านในปลายจังหวะ ใกล้จะหมดจังหวะนะครับแล้วไปลงตัวถัดไปในจังหวะตก ลักษณะนี้เหมือนกัน ส่วนขบเบ็ด2ชั้นนะครับ2ชั้น4ตัวก็จะเป็น1จังหวะรวมกันแล้วเป็น1จังหวะ ต้องอ่านให้ได้ใน1จังหวะ แบ่งเป็น4ส่วน ใน1จังหวะนี้นะครับ ก็จะเป็น1 2 3 4 1 2 3 4แล้วก็ไปตกตัวถัดไปเป็นจังหวะตก คือขบเบ็ด1ชั้นนั่นเอง1 2 3 4 1ตัวหยุด ตัวนี้จะเป็นตัวหยุดของตัวดำ หยุดก็หมายความว่าพักเสียงแต่ให้เคาะจังหวะไปเท่ากับตัวดำตัวดำมี1จังหวะก็เคาะตัวนี้1จังหวะนะครับ โด โด โดโดโด เรมี มีเรโดเรโด โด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 เรมี มี มีมี มีมี มี เร เร เรเร เรโด โด